ค่ะชื่อโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ เด็กตชด.นะคะด้วยสื่อนวัตกรรมการอ่านนิทานเพื่อนรักค่ะโครงการเรานะคะก็คือผลิตหนังสือนิทานให้กับเด็กๆในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศนะคะ218 แห่งนะคะได้มีหนังสือนิทาน ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะทุกคนจะได้หนังสือนิทานคนละ1เรื่องและเป็นประจำทุกเดือนตลอด1ปีการศึกษาค่ะ โครงการของเราอะค่ะเน้นให้คุณครูส่งเสริมการอ่านนิทานให้กับเด็กๆในชั้นเรียนนะคะแล้วก็มุ่งเน้นการใช้นิทานเป็นฐานเพราะว่านิทานหนึ่งเรื่องอะค่ะสามารถต่อยอดการเรียนรู้ได้ไม่รู้จบนะคะเด็กๆจะได้แน่นอนเรื่องของภาษาในเรื่องของนิทานและคุณครูจะเป็นคนที่นำองค์ความรู้ต่างๆที่สอดแทรกอยู่ในนิทานมาขยายออกมาสู่โลกความเป็นจริงนะคะเชื่อมโยงสู่กิจกรรมต่างๆกิจกรรมประจำวันสาระการเรียนรู้นะคะโดยที่เราก็เลยจัดกิจกรรมอบรมคุณครูนะคะเทรนก่อนว่านิทานหนึ่งเรื่องมีเทคนิคการเล่ายังไงบ้างนอกจากจะอ่านให้เด็กฟังเฉยๆค่ะแล้วก็คุณครูจะไปต่อยอดแต่ละเรื่องก็จะมีคู่มือค่ะว่าเรื่องนี้ครูสอนในเรื่องของการสร้างสรรค์นะการเคลื่อนไหวร่างกายได้ยังไงบ้างค่ะ เด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเขตเมืองค่ะกลุ่มแบบสช.พวกเอกชนนะคะหรือว่า หลายๆที่เนี่ยก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกับเด็กๆกลุ่มสังกัดตชด.อย่างเห็นได้ชัด คือลักษณะทางกายภาพเนี่ยเรามองว่าตชด.ค่ะเป็นโรงเรียนที่อยู่ชายขอบเนาะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ยังมีกลุ่มเด็กชาติพันธุ์ด้วยเราก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเราเพิ่มโอกาสตรงนี้ให้เด็กๆได้มีการเข้าถึงสื่อการอ่าน ที่ผ่านการคัดสรรมาแล้วที่มีแนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้ในแต่ละเรื่องมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้คุณครูเนี่ยมีเครื่องมือในการสอนเด็กได้มากขึ้นค่ะแล้วทีนี้เคล็ดลับในการเลือกหนังสือนิทานนอกจากความเหมาะสมในเรื่องของ เนื้อหานะคะเราก็ต้องดูตามวัยของเด็กเป็นหลักเนาะเด็กเล็กอาจจะแบบไม่เหมาะกับเรื่องที่มีความซับซ้อนนะคะเด็กโตก็อาจจะต้องมีความยากท้าทายขึ้นมาหน่อยแต่หัวใจสำคัญเลยก็คืออยากให้เลือกจากความชอบของเด็กเพราะว่าเลือกที่เราเห็นว่ามีประโยชน์เนี่ยบางทีเด็กอาจจะยังไม่สนใจเพราะฉะนั้นถ้าไปร้านหนังสือหรือว่าชั้นหนังสือห้องสมุดอ่ะอยากให้เด็กเขาลองหยิบลองเลือกด้วยตนเองค่ะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการรักการอ่านของเขาด้วย